วันนี้นะครับชื่องานบุคคลต้นแบบเทิดแผ่นดินนะครับจัดโดยสภาศิลปวัฒนธรรมนะครับแล้วก็จิตตานุภาพนะครับโดยท่านมีคุณหญิงพันเครือยงใจยุทธนะครับเป็นนายกสภาครับ
งานนี้อาจารย์ซันทำอะไรบ้างคะ
เป็นเลขาธิการของการจัดงานในวันนี้ครับแล้วก็เป็นเลขาธิการประจำสภาศิลปวัฒนธรรมและจิตตานุภาพด้วยครับ
ค่ะ
ได้รับกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ดีมากครับเพราะว่าเราเราเราเตรียมงานวันนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่สองเดือนที่แล้วแล้วก็ธีมงานนี้ก็คืองานวาเลนไทน์ไกลๆครับเป็นงานธีมเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยซึ่งซึ่งเรามองว่าความรักในทุกวันนี้เนี่ยมันไม่จำกัดว่าจะเกิดขึ้นอะไรทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าความรักมันมีให้กันและกันครับ
ใช่
งานปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกไหมคะ
เป็นงานครั้งแรกวันนี้เป็นการเปิดตัวสภาครั้งแรกแบบเป็นทางการเลยครับสับชื่อนี้สภาเราเพิ่งเพิ่งเปิดตัวได้ประมาณไม่นานนะครับแต่ว่างานนี้จัดงานครั้งแรกก็มีผู้ตอบรับในวันนี้ประมาณสามร้อยคนที่มาจะรับรางวัลเป็นระดับ วี ไอ พี ไม่ว่าเป็นข้าราชการทหารตำรวจศิลปินดาราแล้วก็คุณโบเวนด้าครับมารับรางวัลแบบนี้นะครับสำหรับงานแบบนี้นะครับครั้งแรกหลังจากที่ออกทุกข์ครับ
เกณฑ์ในการตัดสินที่ดาราจะมารับหรือบุคคลทั่วไปนี่มีเกณฑ์การตัดสินยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่จะมีผลงานอยู่บ้างแล้วครับผลงานเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมต่างๆเราอยากได้นักกิจกรรมที่ทำงานเก่งๆอยากได้นักกิจกรรมที่จะช่วยเกี่ยวกับกิจกรรมด้านสังคมอยากได้กิจกรรมที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องงานต่างๆดีๆแล้วก็เป็นภาคบันเทิงที่เราจะนำเสนอเพื่อให้ทุกคนซึมซับและเข้าใจเราได้อย่างรวดเร็วครับ
ฝากนิดนึงค่ะว่าครั้งหน้าหรือว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
เราจะมีงาน Asia Top Award ต่อในช่วงพฤษภาครับเดี๋ยวก็เรียนเชิญคุณหญิงกล่าวสำหรับรายงานวันนี้ประทับใจยังไงบ้างครับคุณหญิงครับ
ก็มีความประทับใจมากที่ เอ่อ หลาย เอ่อหลายสื่อ
หลายสื่อ หลายคน
หลายหลายคนทุกอาชีพนะคะ
ทุกอาชีพ ให้ความสน
เอ่อ ให้ความสนใจ แล้วก็
ตอบรับกับสภา
ตอบรับ เอ่อ ต่อสภา
ครับ
นะคะ แล้วก็น่าชื่นใจมากที่มีทุกอาชีพ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย สิบสาม
สิบสามสาขาครับ
สิบสาม สาขานะคะ
ครับแล้วก็วันนี้มีจากญี่ปุ่นนะครับอินโดนีเซียนะครับแล้วก็ยังมีไต้หวันนะครับอินเดียมารับรางวัลในวันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะ
และ